โอเคครับวันนี้เดี๋ยวจ่าจะพาไปขับมอเตอร์ไซค์แถวบ้านจ่าดูสิครับวิวบรรยากาศในการใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เอากล้องติดหมวกกันน็อกไปดูซิว่าจะได้วิวทิวทัศน์สวยงามมากน้อยแค่ไหนตามมาครับผม บูมา เออมาเข้ามา โอเคครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกู้คนเจอกันอีกแล้ววันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้าอเมริกา Around the World ม่วนก่อ ม่วนก่อตะกี้ผมปาไปแว้นมานะพาไปขับแถวหมู่บ้านผมมาขับรอบแถวหมู่บ้านมาพาไปดูบรรยากาศในสไตล์มอเตอร์ไซค์จ่าขับเองครับนะ จ่าเคยทำคลิปรีวิวไอ้ตัวแปดสองหนึ่งของจ่าไปครั้งหนึ่งแล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวตัวไอ้แปดสองหนึ่ง Monster Ducati ตัวนี้นะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง มอเตอร์ไซค์กับกองทัพเรือ เอ้า อะไรอีกวะเนี่ยจ่า ผูกมัดกับทหารเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะไปกันหมดเอาจริงๆครับ ทหารอเมริกันเสียชีวิต ในช่วงสงครามเสียชีวิตมากที่สุดกับมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ได้เสียชีวิตกับไอ้ กับการสูญเสียในช่วงสงครามเลย สรุปว่าน้องพี่น้องทหารหลายๆท่านเนี่ย ไปสงคราม ไปสงครามมาแล้วก็กลับมาอยู่ในอเมริกาแล้วเขาก็มีเงินเยอะ เขาก็ไปถอยมอเตอร์ไซค์สวยๆงามๆหรูๆมาเพราะเขาคิดว่า มันหนึ่งคงเท่สองบางท่านก็อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เพราะปลดปล่อยบางคนมีคติตรงตรงที่ฝังใจไว้ว่า ฉันจะขับมอเตอร์ไซค์จนน้ำมันมันหมดถังอ่าบูบูบูมานี่บู บูมานี่บู เดี๋ยวกันนะน้องหมาจ่าไปไหนไม่รู้เดี๋ยวก่อนบู มานี่ มาเร็วมาเร็วมา บูมานี่บูมามาเร็ว มา มาเร็ว อ่าน้องหมาจ่าไปไหนไม่รู้มันลุกมามามาโอเคครับมามาสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยครับเออสวัสดีสวัสดีโอเค ครับอย่างที่จ่าพูดไป พี่น้องทหารหลายๆท่านไปสงคราม ผ่านร้อนผ่านหนาวจากสงคราม รอดตายกันมาแต่ด้านกลับมาถึงอเมริกามาตายเพราะมอเตอร์ไซค์ ทางทหารเลย ต้องหาวิธีแก้ไขครับเพราะช่วงนั้นกำลังพีคมากๆเลยถ้าพี่น้องทหารตายเพราะมอเตอร์ไซค์อ่ะวันสองวันตายแล้ววันวันสองวันตายแล้วตายแล้ว คือ ถ้าเราพูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์บ้านเรามันก็สบายหน่อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์กันคุ้นเคยกับมอเตอร์ไซค์แต่อเมริกามันไม่ใช่ไง พี่น้องคนอเมริกันไม่ที่ไม่ใช่ทหารนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้รถ เหมือนไอ้ที่จ่าจอดอยู่ สองสาม คันนั้นนะเขาใช้แบบนั้นซะส่วนใหญ่กับไอ้การที่จะมาขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มานั่งหามอเตอร์ไซค์เหมือนบ้านเราเนี่ยมันไม่มี ไอ้ความไหวพริบต่างๆเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีมากทางกองทัพเลยต้องต้องมีมีสร้างหลักสูตรมาเขาก็ไปดูหลายที่เลยเพราะคราวนี้เนี่ย ถ้าใคร ศึกษาอเมริกาก็จะรู้เลยว่า อเมริกาเขามีกฎ ที่แตกต่างกันถ้ามันมีห้าสิบ state หรือเอาเทียบง่ายๆห้าสิบจังหวัด แต่ละจังหวัดก็จะมีกฎ การขับขี่จราจรที่แตกต่างกันไป เขาก็เลยว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปหาหลักสูตรอะไรมาเขาก็เลยมาเจอหลักสูตรของอ่า อ่ามอเตอร์มอเตอร์ไซค์อ่า เอ็ม เอส เอฟ จ่าก็จำไม่ได้มันย่อมาจากอะไรเพราะจ่าก็ต้องไปเรียนเหมือนกัน เขาคือแบบนี้ครับ เขาใครก็แล้วแต่ที่ครอบครองมอเตอร์ไซค์เป็นกฎของทหารที่ต้องอย่างน้อยเอ่อไปเรียนคอร์สสามวันคอร์สสามวันเนี่ยจ่าไปเรียนมามีการใช้ ใช้แบบถ้าเจอหลุมให้ทำยังไงเออเออถ้าเจออ่าสิ่งอ่าก้อนไม้ให้ยกตัวขึ้นอ่า อ่ามีการให้ระดับเบรกสิบวินาทีหรือว่าหรือว่าใช้ถ้าเบรกมี เอ บี เอส เราเบรกกันยังไงเขาสอนหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็ก็ก็จะมีการทฤษฎีก่อนในการที่ให้ทำข้อสอบโอ้แบบคือคือเขา เขาแบบแบบเน้นเลยว่าถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องไปเรียนวิชานี้กับเขาสามวันทุกคนก็ต้องไปนั่งเรียนนี่นี่เปิดทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพกองทัพทุกกองทัพของของอเมริกาเลยทุกคนต้องไปเรียนหมด แล้วถ้าใครมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าห้าร้อยซีซี หลังจากที่คุณเรียนไอ้ basic class สามวันแล้วเนี่ยคุณต้องไปเรียนอ่า advanced อ่า advanced advanced หรือ advanced บ้านเรานี่เองนะก็ไปเรียนก็จะเป็นอีกหนึ่งวันคอร์สพวกนี้ก็จะมีการแบบ หลบหลีกอะไรแบบใช้แบบ common sense แบบนี้หรือว่าอ่ะถ้าถ้าขับตามกันเป็นอ่าเป็นกลุ่มอ่าคนต้องต้องวางมอเตอร์ไซค์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นสล็อตสล็อตไป มัน อ่ามันคล้ายหลักสูตรของ Harley Davidson อ่าและ Harley Davidson เขาก็ไอ้บริที่บริษัทขายรถเขาก็มีคอร์สที่เขาทำอยู่ก็คอร์สเดียวกันเลยที่ที่ทางกองทัพเรือใช้อยู่นะครับ อ่าใช่ครับอย่างที่จ่าพูดไปมันมันได้มีการสูญเสียกับมอเตอร์ไซค์เยอะพอสมควรอ่า วันนี้จ่าพาไปขับมอเตอร์ไซค์มาจ่าผิดกฎทุกอย่างที่ทางกองทัพได้สอนจ่าเลยนะแต่คือจ่าไม่ได้ขับออกถนนใหญ่มาเป็นเวลา เกือบ สามสี่ ปีแล้วเพราะว่ามีรถแล้วก็แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะ จะเอามอเตอร์ไซค์ไปก็ต้องมีกระเป๋าต้องเอาของขนไปก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ว่าไม่ขับมอเตอร์ไซค์ละจ่าก็เลยขับ ขับรถยนต์ไป แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณสักเดือนเดือนนิดๆหน่อยๆจ่าก็จะสตาร์ท warm up แล้วก็ไปวนรอบแถวหมู่บ้านให้เครื่องมันมันยังวิ่งอยู่นะ แต่วันนี้จ่าทำผิดกฎทุกอย่างเลยเพราะเนี่ยอ่าคือของของกองทัพนะคือที่หลักสูตรนะครับคุณอย่างน้อยต้องแขนยาวอ่า แขนยาวอ่ากางเกงห้ามกางเกงขาสั้นจ่า กางเกงขาสั้นอ่านะ ใส่ถุงมือใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ ทำตามกฎทุกอย่างที่หลักสูตรสอนมาเลย สิ่งสำคัญของหลักสูตรนี้คืออะไร ถ้าคุณมีมอเตอร์ไซค์แล้วคุณไม่ฟังแล้วคุณเกิดบาดเจ็บขึ้นมาหรือแม้กระทั่งคุณตาย หลวงจะไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างเลย แม้กระทั่งค่าโรงบงโรงพยาบาลหรือว่าแม้กระทั่งประกันชีวิต เขาก็จะไม่จ่ายคุณเพราะฉะนั้นทหารพวกนี้เนี่ยยิ่งทหารชั้นผู้น้อยหรือว่าที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ยเราก็จะบอกเขา เออเฮ้ยอยากขับก็ขับไปแต่อย่างโง่ อย่างโง่นะอย่างโง่ตรงที่ว่า อ่าคุณไม่ทำตามกฎ แล้วถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะคุณที่จะสูญเสียแต่ว่าครอบครัวของคุณจะสูญเสียและไม่ได้อะไรสักกบาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพถึงให้ความสำคัญกับมอเตอร์ไซค์อย่างแรงครับนะจ่าก็พาไปดูวิวบรรยากาศหลายๆอย่างนะขับรถพาไปดูอ่ะก็วันนี้ครับ แหวกแนวหน่อยนะแหวกแนวหน่อยเอาคลิปที่สาระสาระหน่อยแล้วก็ entertain แล้วก็พาไปดูรอบ หมู่บ้านจ่าซะด้วยนะครับ แคลิฟอร์เนีย ในห้าสิบ state ของอเมริกาเนี่ย บ้านเราจะซิกแซกมอเตอร์ไซค์ได้ไงฮะเฮ้ยติดไฟแดงมาแล้วเบียดปุ๊บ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 อ่ะตูห้าไฟแดงพอไฟแดงไฟเขียวขึ้นมาปุ๊บยิงยาว แคลิฟอร์เนีย state แคลิฟอร์เนียหรือจังหวัดแคลิฟอร์เนียเป็น state เดียวที่อนุญาตให้ภาษาอังกฤษเรียกว่า split lane ก็คือว่าแบ่งแบ่งเลนใช้เลน กับรถยนต์ แต่ state อื่นอีก สี่สิบเก้า state คุณไม่คุณไม่สามารถ ไปแบ่งเลนกับเขาได้ รถมอเตอร์ไซค์ state อื่นนะจังหวัดอื่นในอเมริกาเนี่ย มอเตอร์ไซค์ของคุณก็คือเหมือนรถยนต์ คุณจะเปลี่ยนเลนอะไรยังไงเนื้อที่ของคุณก็คือรถยนต์ พอคุณติดไฟแดงคุณจะมาแบบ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 ไม่ได้คุณก็ต้องอยู่หลังท้ายสุดเพราะคุณคือรถยนต์ คุณจะไปขึ้นมอเตอร์คอร์สไฮวงไฮเวย์แล้วอยู่อยู่ดีๆรถติดคุณจะไปซิกแซกซิกแซกคุณทำได้ถ้าคุณอยู่แคลิฟอร์เนียแต่ถ้าคุณอยู่ state อื่นคุณทำบ่ได้ ไม่งั้นพวกนี้มันขับรถเหยียบคุณตาย ครับก็ อ่าก็นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับนี่คือชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในการที่เป็นทหารแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถขับได้ ขี่ได้แล้วก็ต้องทำตามกฎถ้าคุณไม่ทำตามกฎคุณก็ อ่าก็ถือว่าเป็นคนโง่คนหนึ่งแล้วกันนะเมื่อกี้จ่าก็โง่ไปชั่ววูบไง <laughs> จะเอารถไป warm เอาไป warm เอาไปหมุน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 แล้วก็ให้เครื่องมันวิ่งเพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วจ่าไม่ไม่คิดที่ยังจะยังไม่พร้อมที่ยังจะเอาออกถนนใหญ่นะครับ อ่าเขาบอกเลยว่าอเมริกาขับรถยนต์เนี่ย คนอเมริกาขับขับรถยนต์เนี่ยเขาจะไม่มองหามอเตอร์ไซค์เพราะว่าทั้งชีวิตเขาเนี่ยเขาคุ้นเคยกับรถยนต์มาตลอดแต่ของเมืองไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า มอเตอร์ไซค์มันเยอะเขาก็ต้องมองหานะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่อยู่เมืองไทยกำลังดูโอ้ยอะไรเนี่ยอเมริกามึงติงต้องหรือเปล่าอะไรแค่มอเตอร์ไซค์อย่างงู้นอย่างงี้ต้องขับมันเรื่องใหญ่ในอเมริกาเพราะว่า มอเตอร์ไซค์ของเขามันไม่ได้เป็น เป็นยานพายานพาหนะหลักที่เขาใช้ใน กิจประจำวันมอเตอร์ไซค์ของเขาที่นี่เปอร์เซ็นต์สูงแล้วใช้เพื่อ ไปออกทริป เพื่อสนุกสนาน เพื่อไปนู่นไปนี่น้อยมากที่จะใช้ใช้เพื่อไปเดินทางทำงงทำงานเนี่ยมันก็มีอยู่แหละแต่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เฮ้ยจะออกขึ้นภูเขาขับรถเป็นกลุ่มไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อ่านะ โอเคครับยังไงวันนี้จ่าก็ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของจ่าและชีวิตประจำวันของการเป็นทหาร ชอบไม่ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ลงมาด้วยนะครับเพราะจ่าตอบทุกคอมเมนต์วันนี้จ่าขอไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับจ่าโออเมริกา around the world สวัสดีครับ